สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือต้นกระจับนะครับ เป็นกระจับที่ทานได้นะครับ ด้วยความที่อยากรู้นะครับว่ามันออกลูกมาเป็นยังไงนะครับ ก็เลยลองไปซื้อมาเลี้ยงดูนะครับ แล้วก็ได้เห็นลูกเล็กๆเพิ่งออกมาแบบนี้นะครับ จริงๆต้องเรียกว่าฝักมากกว่านะครับ แถวบ้านผมนี่หากินยากไม่ค่อยมีคนเอามาขายนะครับ ก็เลยลองซื้อที่เป็นกล้าเข้ามานะครับ ต้นก็โตแล้วนะครับ ก็ได้มาประมาณ 3-4 ต้นนะครับ เอามาลองปลูกในถัง นี่ประมาณ 2 เดือนก็จะมีฝักออกมาอยู่ครับ ฝักเขาจะอยู่ใต้น้ำ ผมเพิ่งมาคุยดูก็เห็นเป็นฝักโตขนาดนี้แล้วนะครับ แต่แบบนี้ก็ยังไม่ค่อยแก่ครับ ต้องรอให้เป็นสีดำก่อนนะครับ ก็ดีใจที่เดี๋ยวก็จะได้มีกระจับกินเป็นของตัวเองแล้ว ก็ลองดูแล้วก็จะลองขยายพันธุ์ดูด้วยนะครับ ถ้าเลี้ยงได้เยอะก็คงจะได้กินหลายฝัก เรื่องกระจับของผมก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ